Top of the World วันนี้วันอาทิตย์เล่าตำนานของเกษียรสมุทรประติมากรรมที่ตั้งอยู่กลางสนามบินสุวรรณภูมิศึกเทพมารและการกวนมหาสมุทรสร้างน้ำอมฤต ข้ามไปจีนเที่ยววัดเส้าหลินตำนานวิทยายุทธชั้นสูงแห่งบูลิมทำไมพระต้องเรียนกังฟูและวัดเส้าหลินผ่านเรื่องราวอะไรมาบ้างติดตามชมกันจนจบรายการนะครับ สวัสดีครับ Top of the World นะครับเราพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์ สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับเวลาสบายๆคุยกันสบายๆตามภาษาคนคอเดียวกันนะครับมีเรื่องอะไรก็มาพูดคุยมาเล่าสู่กันฟังมีทั้งเรื่องราวปกิณกะมีสาระบ้างไร้สาระบ้างไปข้องเกี่ยวการเมืองบ้างเที่ยวบ้างก็ตามภาษาเหมือนกับเวลาเราเที่ยวกันเราก็พูดคุยกันอย่างเงี้ยนะครับวันนี้ผมอยู่กับพี่ตะเกิงสมทรัพย์ครับสวัสดีครับพี่ตะเกิงครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับช่วงนี้เนี่ยหลายคนไปสนามบินสุวรรณภูมิแล้วก็โดยเฉพาะทริปที่ไปยุโรปตอนดึกๆถ้าเป็นการบินไทยนะแต่ว่าบางสายการบินเขาก็ไปใช้ Satellite Terminal กันบ่อย ไอ้ Satellite Terminal เนี่ยคือ Terminal ที่สร้างใหม่ขึ้นมาแยกออกจาก Main Terminal หรืออาคารหลักเดิม คำว่า Satellite เนี่ย จริงๆแล้วหลายคนก็เป็นนึกถึงดาวเทียมเพราะ Satellite มันเป็นแปลว่าดาวเทียมได้แต่ Satellite จริงๆมันก็คือแปลว่าห่างไกลแยกออกไปนะครับซึ่งอาคาร Satellite Terminal
ท่อนแยกอะ
เออมันแยกออกไปเป็นอีกอีกอาคารหนึ่งเป็นอาคารยาวๆเหมือนบนข้าง ทีนี้ว่าเราจะไป Satellite Terminal ที่สุวรรณภูมิเนี่ย ก็ต้องเรียนคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าถ้าเราได้รับ gate มาว่า gate ของเราเนี่ยอยู่ที่ gate S อะไรมันขึ้นด้วยตัว S แปลว่าต้องไปที่ Satellite Terminal มันใช้เวลาเดินไกลเพราะว่า ต้องเผื่อเวลาเดินไปจากจุดที่เราเดินถ้าคนปกติเนี่ยเผื่อเวลาสักสิบห้านาทีแต่ถ้าคนสูงวัยหน่อยก็เผื่อเวลาสักยี่สิบนาทีถึงครึ่งชั่วโมง
เขาจะขึ้นป้ายว่า สิบหก นาที
อ่ามันไม่ใช่สิบหกนาทีหรอกมันขึ้นอยู่ว่าเราเดิน speed ม้าหรือ speed ล่อ speed ลาหรือ speed หอยทากนะครับซึ่ง speed ก็จะต่างกันซึ่งมันไม่ใช่สิบหกนาทีหรอกเอาเข้าจริงๆแล้ว เดินจริงๆเนี่ยผมยังเดินประมาณยี่สิบนาทีเลยมันยังลงบันไดเลื่อน ไปรอรถไฟมันก็จะเป็นรถไฟฟ้าซึ่ง วิ่งไปที่เป็นโมโนเรลที่ที่มันเป็นรถล้อนั่นแหละไม่ใช่รถรางแล้ววิ่งไปถึง Satellite Terminal แล้วก็ขึ้นมาที่นั่น เราก็หลายคนก็จะทราบว่าไอ้ตัวไอ้รถที่จะลอดใต้ดินของระหว่าง Main Terminal กับ Satellite Terminal อยู่ตรงกลางอยู่ตรงกลางอาคารหลักแล้วตรงนั้นเนี่ยจุดที่คนมักจะบอกนัดพบกันเนี่ยบอกไปเจอกันตรงพญานาค จะเรียนคุณผู้ชมว่าตรงนั้นเนี่ยจริงๆแล้วเขาไม่ได้เรียกว่าพญานาคตรงกลางอาคารผู้โดยสาร สุวรรณภูมิขาออกเนี่ยนะครับ ตรงบริเวณพอถ้าเราผ่าน ตมเข้าไปปุ๊บเนี่ยเราจะเจอ เป็นเหมือนกับสถาปัตยกรรมซึ่งเขาเรียกว่าเกษียรสมุทรแต่ว่าเกษียรสมุทรหนึ่งในปัจจัยของเกษียรสมุทรเนี่ย ก็คือพญานาค
ครับ
นะครับซึ่งเอ่อ พอบอกว่าไม่ใช่พญานาคนะตรงประติมากรรมนั้นเนี่ยเรียกว่าเกษียรสมุทรก็เลยอยากจะมาเล่าให้คุณผู้ชมฟังเรื่องของเกษียรสมุทรไหนๆเราก็เห็นรูปนี้หลายคนถ่ายรูปนี้มาแล้วเรายังไม่รู้เลยว่าเรียกว่าเกษียรสมุทรเกษียรสมุทรนี่ก็คือการ กวนมหาสมุทรเนี่ยเพื่อให้ได้น้ำ อมฤตการกวนมหาสมุทรให้ได้น้ำอมฤตเนี่ยใช้เวลาเป็นพันปีนะครับ แล้วก็การที่ให้ได้น้ำอมฤตเนี่ยมามันมีเหตุมีผลของการทำให้ได้น้ำอมฤต
อืม
คือมันมีเรื่องราวเรื่องเล่าต่อเนื่องจากนิยายมหาภารตะคือตอนนั้นเนี่ยก็จะมีเรื่องราวของฤาษีนะครับซึ่งชื่อว่าฤาษีทุรวาสเนี่ย
อืม
คือฤาษีทุรวาสเนี่ยท่านมีความศรัทธาในพระอินทร์เป็นอย่างมากแล้วเพิ่นพระอินทร์เนี่ยเสด็จเดินทางมาโดยพระอินทร์เนี่ยจะทรงช้างเอราวัณซึ่งช้างเอราวัณก็คือสัญลักษณ์ของกรุงเทพมหานครเพราะกรุงเทพมหานครเนี่ยเป็นเมืองเทพสร้างทรงช้างเอราวัณมาพอทรงช้างเอราวัณมาผ่านมาเนี่ยฤาษีทรุวาสเนี่ยก็ศรัทธาก็นำพวงมาลัยเนี่ยที่เป็นพวงมาลัยดอกไม้หอมเนี่ยถวายพระอินทร์พระอินทร์ท่านก็มาวางของช้างเอราวัณปรากฏว่าช้างเอราวัณเนี่ยน่าจะเป็นภูมิแพ้แหละ <laughs> คือไม่ชอบกลิ่นดอกไม้ก็เลยสะบัดแล้วก็ทำดอกไม้เนี่ยร่วงหรือพวงมาลัยเนี่ยร่วงลงดินปรากฏว่าฤาษีทรุวาสเนี่ยโมโหมากคือ
อืม
อุตส่าห์แบบเอาพวงมาลัยซึ่งถือว่าเป็นของวิเศษเป็นสิ่งที่สถิตเป็นพวงมาลัยที่เป็นคำอวยพรทั้งปวงเนี่ยบรรจุ ไว้ในพวงมาลัยเนี่ยถวายพระอินทร์แล้วเนี่ยก็เลยโมโหแล้วด้วยความที่โมโหของของฤาษีทรุวาสเนี่ยก็
ก็เลยเอาช้างเอราวัณไปไว้ที่ปางช้างเชียงใหม่
ไม่ใช่ถูกน้ำท่วมตายไม่ใช่ครับก็เลยสาปแช่งพระอินทร์และเหล่าทวยเทพทั้งหลายแหล่เนี่ยให้อิทธิฤทธิ์ลดลง
อืม
ปรากฏว่าพออิทธิฤทธิ์ลดลงเนี่ยพวกอสูรร้ายเนี่ยรู้เรื่อง ก็เลยเกิดสงครามอันยาวนานเลยระหว่างอสูรกับเทพพอเกิดสงครามอันยาวนานระหว่างอสูรเทอสูรกับเทพเนี่ยก็ สู้กันบาดเจ็บล้มตายแพ้บ้างชนะบ้างเพราะว่าเทพเนี่ยกำลังก็ลดลงเพราะถูกคำสาปของฤาษี
ครับ
นะครับอสูรก็มาสู้รบกันจนกระทั่ง ในที่สุดเนี่ยมันก็ความก็ไปจนถึง พระนารายณ์ พระนารายณ์ก็เพื่อให้เกิดพระนารายณ์เนี่ยคือพระผู้ สร้างสันติสุขให้กับโลกก็ต้องการจะสร้างสันติสุขให้กับโลกก็เลยเอาเป็นว่าก็จะลงมาช่วยก็เลยช่วยเหล่าเทพด้วยการจะกวนเกษียรสมุทรให้เกิดขึ้นมาเป็นน้ำอมฤตเพื่อว่าเมื่อดื่มน้ำอมฤตนี้ไปแล้วเนี่ยชีวิตจะเป็นอมตะ จะไม่ตาย แล้วก็พอเปิดเป็นน้ำอมฤตมาแล้วเนี่ย ก็จะ <coughs> มีพลังกลับคืนมาด้วยเพราะพลังที่ถูกฤาษีสาปเอาไว้เนี่ยมันก็ลดหายไปนะครับทีนี้พอจะกวนเกษียรสมุทรเนี่ยก็ต้องใช้พญานาคเป็นเครื่องมือในการกวนจะต้องช่วยกันดึงทั้งเทพแล้วก็อสูรเพราะว่าตอนนั้นเนี่ย คือจะบอกว่าเป็นพรรคเทพพรรคมารแต่ก็จะบอกว่า พรรคเทพนี่ก็ร้ายนะก็คือก็ไปไปหลอกมารว่าจะแบ่งน้ำอมฤตเนี่ยให้กับมารด้วยเพราะว่าต่างคนต่างทาน
อ่าอันอันนี้เดียวลับป่ะ
ฮะ
เป็นเดียวลับ
ไม่ เป็นดิวลับหรือเปล่าไม่รู้แต่เอาที่เอา
เอ้าก็ถ้าเทพไปคุยกับมารแล้วบอกว่าถ้าทำอะไรได้ก็จะมี
น้ำอมฤตให้
น้ำอมฤตให้ก็ เป็นดีล
แต่ว่ามารอันนี้มารมารเสียเปรียบคือมารไม่ได้เหิมเกริมเหมือนกับดิวลับที่เรารู้ๆกันเนี่ยคือคือคือดามไม่ได้หลักคือ
<laughs> จะเป็นดีลลับ เอาเป็นดีลเป็นดีลระหว่างเทพกับมาร
อันนี้ก็ที่เวลากวนเกษียรสมุทรเนี่ยมันจะต้องใช้เวลาเป็นพันๆปีแล้วก็กวน
อ่า
กับน้ำเนี่ยรอบๆเขาพระสุเมรุซึ่งเขาพระสุเมรุก็เป็นเปรียบเสมือนโลกมนุษย์
ครับ
นะครับใช้เวลาเป็นพันปีแล้วต้องช่วยกันดึงพญานาคทั้งเทพและมาร เทพเนี่ยก็อุบายให้เหล่ามารเนี่ยไปอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆปากของพญานาค
อืม
เพราะรู้ว่าเวลาดึงพญานาคแล้วพญานาคจะเกิดความเจ็บปวดพอเกิดความเจ็บปวดเนี่ยก็จะสำลักออกมาน้ำลายของพญานาคเนี่ยเป็นพิษ น้ำลายเป็นพิษเนี่ยพวกบรรดามารซึ่งเป็นเหล่ายักษ์ทั้งหลายแหละซึ่งอยู่ตรงบริเวณปากก็จะโดน
พิษ
โดนพิษแล้วก็เกิดอาการพุพองขึ้นมาเป็นจำนวนมากแล้วก็การกวนมหากวนเกษียรสมุทรเนี่ยใช้เวลาเป็นพันปีพระนารายณ์เนี่ยจะต้อง แปลงอวตารลงมาเป็น หนึ่งในร่างอวตารของพระนารายณ์ก็คือเต่า มาเป็นหลังเต่าเนี่ยเพื่อค้ำจุน แรงสั่นสะเทือนของการเกษียรสมุทรไม่ให้เขา
พระสุเมรุ
ชื่อไม่ให้เขาพระสุเมรุเนี่ยถล่มไม่อย่างนั้นแล้วเนี่ยจะเกิดน้ำท่วมโลกโลกเนี่ยก็จะถล่มก็จะพังพระนารายณ์ก็เลยต้องอวตารมาเพราะฉะนั้นในรูปเนี่ยเราก็จะเห็นในที่องค์ประกอบในรูปนะครับจะเห็นทั้งพญานาค จะเห็นเหล่ามารคือเหล่ายักษ์เนี่ยอยู่ทางด้าน หัวหรือทางด้านเศียรของพญานาคเหล่าเทวดาเนี่ยอยู่ทางด้านหางของพญานาคอันนี้เป็นดิวลับที่มารถูกหลอกใช้ นะครับแล้วก็จะมีพระนารายณ์เนี่ย อยู่ตรงกลางเป็นองค์ประธานในการเกษียรสมุทรอันนี้ก็มาเล่าสู่กันฟังเพราะว่าเราเดินทางกันอยู่ตรงนั้นกันอยู่เรื่อยๆแล้วผมก็จะรู้สึก รำคาญใจเหมือนกันเวลาเจอ โดยเฉพาะสตาฟของ Around the World เอง เวลานัดกันว่าเดี๋ยวเวลาเดินไป Satellite Terminal เนี่ยไปเจอกันตรงพญานาคนะครับผมจะบอกมันไม่ใช่พญานาคมันคือเกษียรสมุทรเขาเรียกว่าเกษียรสมุทรตรงจุดนั้นนะครับก็เรียนให้ทราบว่าตรงจุดนั้นเนี่ยมันเป็นหนึ่งในประติมากรรมซึ่งถือว่างดงามแล้วเป็นจุดถ่ายรูปเลยผมเห็นทัวร์จีนไปถ่ายรูปกันช่องเช้งช่องเช้งตรงนั้นไปหมด
ก็เขาก็ถ่ายรูปกับยักษ์
เออ
กับมาร กับเทพ
แต่ว่า เออก็ถ่ายรูปไปหมดแต่ว่า สาธุขออย่าให้แบบ <laughs> คุณทักษิณโผล่ไปอยู่แถวนั้นเลยเพราะว่า กลัวว่าจะได้น้ำอมฤตแล้วจะเป็นอมตะขึ้นมาแล้วซวยเลยอ่ะ เพราะว่าขนาดนี้ยังไม่เป็นอมตะนะกลับมาเมืองไทยตั้งแต่หนีออกไปกลับมาแล้วก็ไปดูโอลิมปิกสักหลายรอบหนีออกไปอีกรอบหนึ่งแล้วกลับมาทุกครั้งที่กลับมาทุกครั้งที่หนีไปก็มันก็เกิดความวุ่นวายแต่ครั้งนี้ผมเชื่อว่าเขาไม่ใช้สนามบินสุวรรณภูมิหรอกถ้าเขาจะต้องไปอีกรอบหนึ่งเนี่ยน่าจะเป็นช่องทางธรรมชาติ
ครับ เออ เอส หนึ่งไง <laughs> ช่อง S ช่อง S
S S นี่ไม่ใช่ S Satellite นะ S Special นะครับช่องทางธรรมชาตินะครับ
<laughs> อะไรครับ อันนั้นก็เป็นเรื่องของ
นี่ก็เป็น เกษียรสมุทรสนามบินสุวรรณภูมินะครับหนึ่งในสนามบินที่จะบอกเราภาคภูมิใจหรือเปล่าไม่รู้แต่ว่าก็ต้องบอกว่าก็มีประติมากรรมสวยๆแล้วเดี๋ยวนี้ห้องน้ำในสนามบินสุวรรณภูมิทำสวยขึ้นเยอะเลยนะ
สนามบิน สุวรรณภูมิ คือสวยนะ ฮะขอให้แบบว่าทำให้สะอาดแล้วก็คือสนามบินเราอ่ะมันมันต้องยอมรับว่าพอนักท่องเที่ยวมาเยอะคนเดินทางเยอะและไซส์สนามบินขนาดเนี้ยเอาว่าอย่าให้แจมกันก็แล้วกันนะ
ครับ
ก็เท่าที่ทำอยู่ทุกวันนี้ก็ถือว่าดีขึ้นนะดีขึ้น
ครับ ครับ ก็เอามาเล่าให้ฟังเราก็เรียนคุณผู้ชมที่ถ้าเกิดเวลาเดินทางแล้วได้ boarding pass มาแล้วนั้นเขียนว่า gate เป็นนำหน้าด้วยตัว S เนี่ยเผื่อเวลาในการเดินทางไปที่ gate ของท่านเนี่ยประมาณ ยี่สิบ นาทีถึง สามสิบ นาที แล้วท่านก็จะเดินมาเจอกับประติมากรรมเสถียรเกษียรสมุทรก่อนที่จะนั่งรถไฟไปที่
ครับ
Satellite Terminal
เดี๋ยวพักสักครู่นะช่วงหน้าเราไปเที่ยวเมืองจีนกันอีกรอบหนึ่งในทริปที่เราจะเดินทางจากซีอานไปลั่วหยางนะมาดูซิว่าหนึ่งในไฮไลท์สำคัญนั้นจะมีอะไรอีกบ้าง
ครับ ครับพักกันสักครู่ครับ
เบื้องต้นเนี่ยมันเป็นกังฟูเพื่อที่จะบำรุงร่างกาย
เพื่อรักษาสุขภาพเพราะว่าเราจะนั่งวิปัสสนาเป็นวันๆเนี่ยคือมันจะต้องมีเอ่อร่างกายที่ถึงพร้อมแล้วก็นั่งในท่าที่ครองสติได้ก็หมายถึงว่านั่งหลังตรงอย่างอย่างอย่างคนไทยเวลานั่งขัดสมาธิ
อ่า ที่พอสมควร อ่า อ่า
นั่งสมาธิเนี่ยหลังต้องตรงตัวต้องตรงอย่างเงี้ยนะครับ
ครับทีนี้พอเข้าสู่สมัยราชวงศ์ถังเนี่ยโดยเบื้องในในช่วงของหลี่ซื่อหมิงเนี่ยก็คือถังไท่จงเนี่ยนะฮะมันก็เกิดตรงที่ว่าถังไท่จงเนี่ยก็เป็นคนที่รวบรวมแผ่นดินช่วงนั้นเนี่ยให้มันเป็นปึกแผ่นในสมัยราชวงศ์ถังก็ต้องทำศึกสงคราม
ครับ ครับ
ก็กลายเป็นว่าพระที่วัดเส้าหลินเนี่ยมาช่วยถังไท่จงเนี่ยรบ
Around the World พร้อมให้บริการในทุกด้านที่เกี่ยวข้องกับการเดินทางและการท่องเที่ยว ตั้งแต่จองตั๋วเครื่องบินโรงแรม ที่พักรถเช่า หรือจัดทริปพิเศษแบบเฉพาะกลุ่มของท่าน เราพร้อมให้บริการเสมือนเป็นเลขานุการส่วนตัวทางด้านการเดินทางเลยครับ ไม่ว่าคุณจะเดินทางไปที่ใดมุมใดในโลก เพื่อการท่องเที่ยวหรือเพื่องาน ปรึกษาเรามาได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือทาง ไลน์ แอด at around the world tour
Around the World นำสินค้าคุณภาพมาจำหน่าย ข้าวหอมมะลิทุ่งกุลาร้องไห้ ราคาถุงละ เก้าสิบ บาท และยังมีข้าวกล้องไรซ์เบอร์รี่ ราคาถุงละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท สั่งซื้อได้ที่ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ และ ศูนย์ หก หนึ่ง สี่ สอง หนึ่ง สอง หก แปด ศูนย์ หรือสั่งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท around the world thailand dot com
กลับมาต่อกันในช่วงที่สองนะครับกับ Top of the World ก่อนที่จะไปเรื่องราวที่พี่จะเกิดพูดถึงทริป ซีอานลั่วหยางเนี่ยเรียนคุณผู้ชมว่าทริปในประเทศ Around the World เราก็มีนะครับ เพราะว่าหลายท่านบอกเราว่าอยากให้ Around the World จัดในประเทศบ้าง อยากเที่ยวในประเทศแบบสบายๆ เราก็ตอบสนองความต้องการของท่านครับ เรามีทริปในประเทศก็คืออันหนึ่งก็คือไปเที่ยวเมืองตรัง เมืองคนดี เมืองคุณชวนหลีกภัยเนี่ยแหละครับ ไปเที่ยวเมืองตรังเราก็จะไปนอนที่เกาะกระดาน
ครับ
ไปนอนที่ Seven Sea Resort เขาเกาะกระดานนี่เขาบอกเป็นเกาะที่ได้รับการโหวตให้มีว่ามีหาดทรายสวยที่สุดในโลกนะครับแล้วก็อีกทริปหนึ่งก็คือทริปไปที่อีสาน
ครับ
สองดินแดนมรดกโลก
คือบ้านเชียงกับภูพระบาทนะฮะไปเที่ยวอุดรขอนแก่นกันนะครับแล้วก็ชมประติมากรรม
ครับ ฮะ
ต่างๆแล้วก็ที่สำคัญคือเรื่องของวัฒนธรรมสีมาอีสานนะฮะอันนี้สนุกสนุกและอาหารอร่อย
ครับ ครับ เราก็ได้ไปสักการะวัดสำคัญสำคัญที่ก่อตั้งหรือเป็นต้นกำเนิดของเกจิอาจารย์ชื่อดังของประเทศไทยนะครับหลายท่านเพราะว่าอีสานนี่ขึ้นชื่ออยู่แล้วว่าเป็นดินแดนที่ก่อให้เกิด พระป่าสายวิปัสสนาเนี่ยจำนวนมากนะครับเพราะฉะนั้นดินแดนอีสานนี่ก็เป็นดินแดนหนึ่งซึ่งเราไปเที่ยวเราเราก็อยากจะพาไปไหว้สักการะ สถานที่ที่ พระสายวิปัสสนาของไทยเนี่ย
ครับ
ถือกำเนิดเกิดขึ้นที่นั่นนะครับผม
ครับได้ไปทำบุญด้วยนะฮะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยเราก็จะมา พูดถึงสถานที่ท่องเที่ยวอีกที่หนึ่งนะฮะ
ครับ
ในเส้นทางเทศกาลดอกโบตันตามรอยบูเช็คเทียนนะฮะจากซีอานไปที่
ครับ
ลั่วหยางนะฮะวันก่อนเราฟังเรื่องลั่วหยางเราฟังเรื่องของ
ลั่วหยาง
ถ้ำพระหยุนกังแล้วเนี่ยนะฮะจริงๆบนเส้นทางนี้มีเรื่องราวของวัด จีน ที่ดังที่สุดในโลก จะบอกว่าเป็นวัดที่ดังที่สุดในโลกไม่ไม่ว่าจะเป็นวัดไทยวัดจีนวัดอินเดีย
อืม
นะก็วัดเส้าหลินเนี่ย
วัดเส้าหลิมนี่แหละเพราะว่าโดยเฉพาะคนอ่าน
เออ
<laughs> นิยายกำลังภายในอย่างผมเนี่ยวัดเส้าหลิมเนี่ยโอ้ยมันจะเซี่ยวหลิมยี่เนี่ยถือว่าดังที่สุดละเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นตำนานสิบแปดอรหันต์ตำนานของวิชากำลังภายในที่เกิดขึ้นมาหรือเรื่องราวของบูลิมเรื่องราวของยุทธภพเนี่ยแทบทุกเรื่องเลยจะมีเรื่องราวที่เกี่ยวกับวัดเส้าหลิม
ครับ ครับ
เรียกได้ว่าดังกว่าสำนักบูตึงอีกนะครับ
คือวัดเส้าหลินเนี่ยนะฮะเป็นวัดที่เกิดขึ้นมาเนี่ยอย่างที่เราพูดกันเมื่อวานว่าพุทธศาสนาเนี่ยเวลาเข้ามาที่จีนเนี่ย พวกฮ่องเต้ พวกคนฮั่นเนี่ยซึ่งเป็นชนส่วนใหญ่เนี่ยก็ยังไม่ได้สนใจอะไรมากเพราะว่าเขานับถือ เต๋ากับขงจื้อนะฮะกลายเป็นชนกลุ่มน้อยก็คือแขกขาวเนี่ย
ครับ ครับ
คือพูดง่ายว่าพวกราชวงศ์เว่ยเหนือ
ครับ
นะฮะสนใจมากกว่าแล้วก็ทำถ้ำพระแล้วก็เอาพุทธศาสนาเข้ามาเช่นเดียวกันกับวัดเส้าหลินคือเกิดขึ้นเนี่ยตั้งแต่สมัยราชวงศ์เว่ยเหนือคือก่อน
ครับ
ก่อนสมัยราชวงศ์ถังเนี่ยหลายร้อยปี หลังจากนั้นเนี่ย ก็มามีชื่อเสียงนะฮะเมื่อท่านตักเมาะนะ
อืม
เดินทางมาจากอินเดีย
อินเดีย
แล้วก็มาลงหลักปักฐานที่วัดแห่งนี้ และท่านก็สังเกตดูว่า พระจีนเนี่ย ที่มาทำวิปัสสนาเนี่ย มักจะนั่งวิปัสสนาไปไม่รอดก็คือเพราะร่างกายไม่แข็งแรง ก็เริ่มสอนสอนให้ กังฟูอ่ะ
ครับ
สอนให้บริหารร่างกาย
อ่า
สอนให้ดูแลรักษาร่างกายเองให้มีความแข็งแรงพอที่จะวิปัสสนาหรือว่าทำภารกิจของสงฆ์
อืม
หลังจากนั้นก็พัฒนามาเป็น
กังฟู
กังฟูแต่ว่าเบื้องต้นเนี่ยมันเป็นกังฟูเพื่อที่จะบำรุงร่างกาย
เพื่อรักษาสุขภาพเพราะว่าเราจะนั่งวิปัสสนาเป็นวันๆเนี่ยคือมันจะต้องมีเอ่อ
อ่า
ร่างกายที่ถึงพร้อมแล้วก็นั่งในท่าที่ครองสติได้ก็หมายถึงว่านั่งหลังตรงอย่างอย่างอย่างคนไทยเวลานั่งขัดสมาธิเอ่อนั่งสมาธิเนี่ยหลังต้องตรงตัวต้องตรงอย่างเงี้ยนะครับ
ที่พอสมควร อ่า อ่า ครับทีนี้พอเข้าสู่สมัยราชวงศ์ถังเนี่ยโดยเรื่องในในช่วงของหลี่ซื่อหมิงเนี่ยก็คือถังไท่จงเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันก็เกิดตรงที่ว่าถังไท่จงเนี่ยก็เป็นคนที่รวบรวมแผ่นดินช่วงนั้นเนี่ยให้มันเป็นปึกแผ่นในสมัยราชวงศ์ถังก็ต้องทำศึกสงคราม
ครับ
ก็กลายเป็นว่า พระที่วัดเส้าหลินเนี่ย มาช่วย ถังไท่จงเนี่ยรบ นะในสนามรบแล้วก็ถังไท่จงก็ตั้งพระเนี่ยนะคือทำนุบำรุงเลยแล้วก็ส่งเสริมหลังจากนั้นเนี่ย วัดเส้าหลินก็มีชื่อเสียงในเรื่องของบู๊
ครับ
คู่กับบุญ
อ่า
นะแล้วจากนั้นก็กลายมาเป็นเรื่องราวที่มันซับซ้อนนะ
ครับ
มีการ ไล่ลำมีการใช้อาวุธ
ครับ
นะ มาเรื่อยๆวัดนี้ก็ผ่านศึกสงครามถูกทำลายบ้างถูก
ถูกฟ้าผ่าก็เคยไฟไหม้ก็หลายหน
ยึดบ้าง เอ อ และทุกวันนี้ก็กลายมาเป็นวัดที่มีนักท่องเที่ยวเนี่ย ไปเยือนเนี่ยมากที่สุดแห่งหนึ่ง ในประเทศจีนแล้วที่นั่นเนี่ยถ้าพวกเราไปหลายท่านก็ไปมาแล้วนะก็ได้ไปชม ความเก่าแก่เห็น ท่านชวนน่ะ
อ่า
ท่านจะชอบต้นแปะกล้วยที่มันจิ้มเอานิ้วจิ้ม
โอ้ คือ ท่านเนี่ย ต้องบอกจริงๆว่าท่านชวนหลีกภัยนะท่านเป็นคนที่รักต้นไม้มากๆนะครับแล้วตอนนี้เวลาที่ท่านไปเห็นต้นไม้ผมจำได้ผมกับพี่ตะเกิงเนี่ยไปกับท่านชวนหลีกภัยไปเที่ยววัดเส้าหลินเนี่ยด้วยกัน พอท่านชวนเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ๆเนี่ยบางทีท่านก็จะบอกพวกเราเนี่ยนะว่าเรามาช่วยกันโอบต้นไม้นี่ดูซิคือเราแบบหลายคนไปโอบต้นไม้ต้นใหญ่รวมทั้งท่านชวนเองเนี่ยท่านก็จะบอกว่า เรื่องราวประวัติคือเราเวลาไปประเทศจีนเนี่ยเราจะได้ฟังเรื่องราวประวัติศาสตร์เยอะแยะมากมายท่านจะบอกว่าเรื่องราวประวัติศาสตร์เนี่ยที่เล่าสู่กันฟังเนี่ย เราได้ฟังจริงบ้างไม่จริงบ้างมันขึ้นอยู่กับว่า คนเล่าเป็นคนของใครเป็นเรื่องราวของผู้ชนะแต่ว่า
อืม
คนที่จะรับรู้เป็นสักขีพยานความเป็นจริงเนี่ยก็คือเหล่าต้นไม้เหล่านั้นซึ่งยืนอายุมาหลายร้อยปีนะครับ
สามสี่พันปี
ผมยังจำได้เลยภาพท่านชวนที่กอดต้นไม้ที่วัดเส้าหลินนะครับแล้วท่านชวนก็บอกว่าต้นเนี้ยมันเป็นระดับแบบรุ่นทวดรุ่นแบบเราเลยนะ
ครับ ทวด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 
ใช่เพราะเราก็ก็ท่านชวนเวลาท่านกอดต้นไม้จะเห็นเลยว่าท่านกอดต้นไม้แล้วท่านรักแล้วก็มีความรู้สึกว่า ท่านก็บอกว่าถ้าต้นไม้เหล่านี้เล่าเรื่องได้เนี่ยคือต้นไม้เหล่านี้เห็นเหตุการณ์ในวัดเส้าหลินมาเยอะแยะมากมายนะครับ
ครับภาพหนึ่งที่ผมใช้เวลาที่ผม happy birthday ท่านชวนนะคือถ้าใครติดตาม
อ่า
Facebook ผมเนี่ยจะเห็นภาพนี้บ่อยที่สุดเลยเวลาที่ผมถึงวันเกิดท่านเนี่ยผมจะเอาภาพนี้ขึ้นเสมอเลยนะ
ครับ
คือมีกำแพงสีแดง
ครับ
ท่านจะใส่เสื้อแจ็คเก็ตสีเขียว
อ่าครับ
อันนั้นน่ะถ่ายอยู่ที่วัดเส้าหลิน
เรามีข้อความข้างหลัง
เออเป็น happy birthday
ไม่ใช่ข้อความบนที่สากบนกำแพงนั้น
เออด้วย
อ่า
นะเพราะนั้นเนี่ยอันเนี้ยใช้ประจำเลย
ข้อความนั้นน่ะดีแต่คนเราจะแปลไม่ค่อยถูก
เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวที่วัดเส้าหลินเนี่ยนะฮะเราก็จะได้พบกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็มันก็จะมีไปดูโชว์นะฮะเขาจะมีโชว์เล็กๆให้พวกเราได้ชมกันอยู่ภายในวัดนะครับเพราะนั้นเนี่ยวัดเส้าหลินก็กลายมาเป็นวัดที่มีชื่อเสียงโด่งดัง ไปทั่วโลกนะครับเพราะว่าเรื่องของกังฟู
อ่า
เรื่องของ
ปรมาจารย์ตักมอ
สถานที่ตั้งที่สวยงาม
ครับ
นะฮะ อันเนี้ยก็เลยเป็นเสน่ห์อันหนึ่งที่เราจะจะจัดให้ทุกท่านเนี่ย ได้ไปชมกันหลายท่านอาจจะเคยไปมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราไปเที่ยวที่วัดเส้าหลินเนี่ยนะฮะเราก็จะได้พบกับสิ่งเหล่านี้แล้วก็มันก็จะมีไปดูโชว์นะฮะเขาจะมีโชว์เล็กๆให้พวกเราได้ชมกันอยู่ภายในวัดนะครับ หลายท่านอาจจะเคยไปมาแล้วนะครับแต่ว่าไปอีกครั้งหนึ่งเนี่ยก็ไม่เสียหายถือว่าได้ไปไหว้พระนะ
ครับ ครับ
ที่วัดที่มันมีอายุเก่าแก่เนี่ย
อ่า
ร่วมๆ สองพัน ปี
บริเวณหนึ่งของวัดเส้าหลินเนี่ยก็จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเป็นเป็นเจดีย์ซึ่งเยอะมากเรียงกัน
อืม
เรียงรายกันเป็นเป็นแบบร้อยๆเพราะว่าเป็นเจดีย์ที่บรรจุอัฐิของอดีตเจ้าอาวาสทุกองค์ของวัดเส้าหลิน
คือเขาทำสวย
แล้วก็ก็จะเรียงรายกันเป็นเหมือนเป็นทะเลเจดีย์เลยนะครับซึ่ง
ฮะ
มีเยอะมาก
ป่าเจดีเขาเรียกป่าเจดี
อ่าเขาเรียกป่าเจดีย์แต่ว่าคือเยอะเป็นเจดีย์เยอะแล้วก็เราก็จะได้เดินวนเข้าไปเที่ยวในวัดเส้าหลินซึ่งมีความสวยงามหลายอาคารเขาก็จะบอกว่าอาคารเนี่ยเป็นอาคารที่ <coughs> สร้างมาเมื่อไหร่เรื่องอาคารนี้เนี่ยเคยถูกฟ้าผ่าเคยไฟไหม้เคยเกิดศึกสงครามมันเกิดอะไรขึ้นมาบ้างมีการบูรณะกลับเข้ามา
ฮะ ผมเนี่ยก็เหมือนกับพวกเราทุกคนน่ะที่เรานึกถึงเสี่ยวลิมยี่เพราะว่าจินตนาการของเรามันยิ่งใหญ่เหลือเกินเมื่อเราอ่าน นิยายนะ
อืมครับ
โอ้โหแบบ แล้ววันที่ผมไปเส้าหลินครั้งแรกเนี่ยนะ ผิดหวังนิดหน่อย
ทำไมล่ะพี่
คือผมไปเจอ ไต้ซือ เป็นคนเก็บตั๋ว
ฮะ
ผมยังถ่ายรูปไว้เลยนะนี่คือนี่คือพระเส้าหลินองค์แรกที่ผมเห็นหลังจากที่ผมเห็นความยิ่งใหญ่ใน
เขา
ในนิยายกำลังภายในมาตลอดท่านยืนอยู่ตรงที่เก็บตั๋ว
เขาเป็น เอ่อนิกายมหายานพี่เพราะนิกายมหายานเนี่ยไม่ได้เคร่งครัดเหมือนเถรวาทบ้านเรา
โอ้ยเถรวาทก็ยิ่งหนัก
อันนั้นคือพระนอกรีตแล้วพี่ที่ยิ่งหนักเนี่ยมันเป็นคนละเรื่องกันเถรวาทเรานี่ถือว่าเคร่งครัดที่สุดนะครับอันนี้จะเป็นหนึ่งในเส้นทางที่สวยงามของทริปที่เดินทางจากซีอานไปลั่วหยางนะครับ
โอเค ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด เมษายนนะครับปีหน้านะฮะทริปนี้คุณกนกรัฐวงศ์สกุลนะฮะ
ครับ อ่า แกอยากไปด้วยมากทริปนี้นะครับ
เดินทางด้วยนะฮะ แล้วก็เป็นความร่วมมือระหว่าง Top News กับ
อ่า
Around the World
ครับซึ่งทริปนี้เนี่ยนะครับเราก็ออกเดินทางจากเมืองเก่าก็คือเมืองฉางอานเดิมซึ่งปัจจุบันนี้คือซีอานฉางอานเป็นนครหลวงหรือเป็นเมืองหลวงของจีนเนี่ยยาวนานมากหลายพันปีก่อนที่จะย้ายจากฉางอานเนี่ยสุดท้ายมาอยู่ที่ปักกิ่งในสมัยราชวงศ์หมิงใช่ไหมครับแต่ว่าหลังก่อนหน้าอยู่มานานมากมีแค่ช่วงสั้นๆที่พระนางบูเชกเทียนเนี่ยย้ายเมืองหลวงจากฉางอานเนี่ยไปอยู่ที่ลั่วหยางนะครับซึ่งเราก็จะไปเที่ยวตามรอยเส้นทางที่พระนางบูเชกเทียนเนี่ยย้ายเมืองหลวงจากฉางอานไปที่ลั่วหยาง
ครับ ครับ
ซึ่งลั่วหยางก็คือเมืองลกเอียงเดิม
ทริปนี้เราไปชมเทศกาลดอกโบตั๋นที่ ลั่วหยางนะฮะซึ่งถือได้ว่าเป็นเทศกาลดอกโบตั๋นที่สวยที่สุดในประเทศจีนแล้วก็ตอนนี้ ทุกท่านก็จองเข้ามาแล้วจะครึ่งทริปแล้วนะ
ใช่เพราะฉะนั้นใครที่ยังไม่ได้จอง
อันนี้เรื่องสำคัญ
รีบจองนะครับเพราะทริปนี้เนี่ยเป็นหนึ่งในทริปที่ใหญ่ของเรานะครับแล้วก็จะเป็นทริปที่สวยงาม
และอากาศดีอากาศดีมากนะฮะ
ช่วงเวลาของฤดูใบไม้ผลิดอกไม้บานซึ่งมันอากาศดีแล้วดอกโบตันที่นั่นคือโบตันเนี่ยเขามีเป็นเป็นร้อยๆสายพันธุ์ซึ่งที่ลั่วหยางเขาบอกว่ามันรวมทุกสายพันธุ์มาไว้ที่นี่
ครับ ครับ
นะครับแล้วดอกโบตันบางคือดอกโบตันก็จะมีเล็กบ้างใหญ่บ้างบางดอกก็ดอกประมาณดอกเอ่อ คล้ายๆแบบดอกอะไรนะดอกพู่ระหงบ้านเราอ่ะก็จะไซส์นั้นบางดอกก็จะไซส์ใหญ่เบ้อเร่อเลยผมก็เคยเจอดอกโบตันที่มันแบบใหญ่เกือบเท่าหน้าผมเนี่ยก็เคยเจอก็จะมีความสวยงามซึ่งเป็นช่วงที่เราไปพอดีที่มีเทศกาลดอกโบตัน
อ่ะเรียนเชิญนะครับ
นะครับ ครับก็เรียนเชิญนะครับเวลามีสั้นๆยี่สิบห้านาทีพี่ปุ้มคุณกนกถ้าดูอยู่เพิ่มเวลาให้เราอีกสักนิดนะครับเพราะว่าพูดแป๊บเดียวหมดเรื่องไม่มีอะไร <laughs> มาพูดแป๊บเดียวหมดเวลาแต่เรื่องยังเหลืออีกเยอะเลยวันนี้ผมและพี่ตะเกิงลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับพบกันทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์เวลา สิบนาฬิกายี่สิบห้านาทีนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ